หลายคนค่ะมีในห้องมีตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
สรุปคือตอนนี้น้องที่แต่งตัวชุดไปรเวท
ไม่ได้เข้าเลยสักคนไม่ได้เข้าเรียนเลยสักคนเขาก็ให้อยู่ในห้องนั้นก็เลยถามว่าแล้วจะมีครูมาสอนไหมเขาบอกว่าครูจะมีเวลามาสอนได้ยังไงก็ได้แต่แค่เอางานไปทำ
อืม อืม
คือมันเป็นเรื่อง อะไรแล้วเนี่ย นึกออกไหมคะดิฉันก็เลยบอกว่ามันคงเป็นเรื่องไร้สาระเกินกว่าที่ คือแม่ต้องกลับไปดูไปเลี้ยงสัตว์อะ
อืม
ตอนนี้นั่งคุยกับครูไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นอะคุยกับผอ.เมื่อเช้าบอกอย่างตอนนี้รองผอ.บอกผอ.ไม่ได้ว่าอย่างนั้นแล้วไม่ให้เรียนแล้ว แล้วก็ไม่อยู่แล้วด้วยมันคืออะไรอะ คือตอนนี้แม่ทำได้ก็คือแม่ต้องไปแจ้งความที่สน.พหลโยธินบอกว่าถูกละเมิดสิทธิ์ แจ้งความในฐานะที่เป็นผู้ปกครองแทนลูก
อืม
ว่าเด็กถูกละเมิดสิทธิ์โดนไม่ให้เข้าห้องเรียนด้วยเนื่องจากไม่ใส่เครื่องแบบมันผิดระเบียบคือระเบียบแต่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย
อือๆ
คือครูต้องแยกให้ออก แล้วครูก็บอกว่านักเรียนพูดไม่เพราะน้องคนหนึ่งนะคะเรียกรองผอ.ว่าคุณครูบอกว่าทำไมถึงพูดจาไม่สุภาพคือมันไม่สุภาพยังไงไหนลองตอบสิคะว่าถามนะคะว่าคำว่าเราสมมติเราเลือกพูดกับคุณว่าคุณเราไม่ได้พูดมึงกูนะ
อืม อืม
รองผอ.ก็ไม่พอใจ
แล้วอย่างงี้คุณแม่ต้องกลับไปเอาชุดนักเรียนให้น้อง
ไม่กลับค่ะไม่กลับคือยังไงก็แล้วแต่ถ้าสุดท้ายแล้ว ศาลเอานี้ต้องไปถึงศาลนะว่าถ้าศาลพิพากษามาว่าการใส่ชุดไปรเวทมาคือความผิดอาญาคืออาชญากรรมหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะค่อยมาว่ากันใหม่
อืม อืม
แล้วพรุ่งนี้แล้ววัน
ตอนนั้นค่อยคุยกันใหม่ไม่มีทางที่จะใส่ชุดนักเรียนคือยิ่งอย่างนี้นะแม่ยิ่งบอกว่าถ้านักเรียนหรือเด็กๆที่สู้มาถึงขนาดนี้แล้วถ้ายอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ยจบเลยก็คือ
แล้วพรุ่ง
อืม
ไม่ต้องสู้แล้วถ้าเกิดถอยวันนี้ก็คือไม่ต้องสู้อีกต่อไป
อืม
หมายความว่าถ้าของคุณแม่เองนี่คือ อ่า หลังจากวันนี้ไปก็คือจะไม่ให้ลูกใส่เครื่องแบบนักเรียนแล้ว
ไม่ให้ใส่แล้วค่ะ แต่คือต้องต้องบอกนะไม่ใช่ว่าให้ใส่แบบ ไปชุดไปที่แต่งหน้าเอ่อเจาะหูใส่ตัด skinhead มันไม่ใช่อย่างนั้นคือเขาก็แค่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนักเรียนไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำแค่นั้นเองอ่ะ
อืม
คือไม่ได้อะไรที่อย่างที่พวกผู้ใหญ่ชอบคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวก็นุ่งกระโปรงสั้นกันมาเสื้ออย่างงี้แล้วมันมีไหมเนี่ยถ้าเอาเท่าที่เห็นเนี่ยมีไหมหรือว่าผู้ใหญ่อยากเห็นแบบนั้นหรือผู้ใหญ่อึดอัดอยากใส่แบบนั้นแต่ทำไม่ได้แล้วก็เลยมาเกลียดเด็กหรืออะไร คืออิจฉาเด็กที่เขาหน้าตาดีกว่าใช่ไหมคือตัวเองโดนทำไงสมัยเรียนรอดอเรียนอะไรถูกก้อนผมถูกอะไรถูกทำน่าเกลียดมาก่อนถึงวันนี้เด็กๆจะหน้าตาดีกันบ้างไม่พอใจนี่พี่คิดในแนวอคติไปเลยนะ
คุณแม่ คุณแม่มองว่าระหว่างชุดนักเรียนกับชุดไปรเวตเนี่ย อันไหนที่มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงในมุมของคุณแม่?
ไม่มีข้อแตกต่างอะไรเลยคือถามว่าชุดนักเรียนมันก็อาจจะทำให้ครูจำง่ายว่าอันนี้เด็กนักเรียน
อืม อืม
แต่ถามว่ามันมันช่วยให้ประเทศชาติเจริญไหม
อืม <chuckles>
แค่นี้พอถามแค่คำเดียวว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วประเทศไทยกลายเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วหรือเปล่า
อืม อย่าง อย่างชุดนักเรียนมันมีการดูแลที่ยากกว่า หรือว่ามีต้นทุนที่ยากกว่า
มันยากกว่ามันแพงกว่าโรงเรียนขายแพงกว่าด้วยพี่ก็ลองไปเรื่องร้องเรียนไปที่สปทนี่ตอบมายังไม่รู้เรื่องเลยตอบอะไรมาบอกโอ๊ยโรงเรียนก็จัดหาในราคาที่เหมาะสมเหมาะสมของใครข้างนอกขายทั้งชุดชุดลูกเสือหกร้อยโรงเรียนขายพันกว่าบาทบ้าไปแล้ว
อือ ๆ ๆ อืม อือๆ อืม
มันไม่เหมาะสมหรอกแต่ตอบมาแค่นั้นถ้าคนไทยไม่สู้จริงๆอ่ะคนไทยชอบอภัยไงอภัยเอ้ยเอ้ยอย่าไปอะไรเขาเลยเดี๋ยวก็ผ่านไปละเฮ้ยไม่ได้นี่แหละมันเลยสั่งสะสมคนที่มีความคิดเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวว่ากูต้องมีอำนาจเนี่ยพูดไม่เพราะละ
อืม อืม อืม
ว่าต้องมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเลยทำให้เกิดคนแบบนี้ขึ้นแล้วมันก็ตกทอดไปลูกหลานเราก็ถึงได้เป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละ
อืม
คุณแม่คะ อย่างผู้ปกครองบางคนก็มองว่า เออ ถ้าใส่ชุดนักเรียนเนี่ย อย่างน้อยเด็ก ๆ ก็ไม่ต้องมีการเปรียบเทียบกันว่า เออเสื้อผ้าวัย
อืม
ความที่เป็นวัยรุ่นกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่มองยังไง มันเหมือนกับ
ข้อนี้มัน
เป็นการอวดกัน อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นข้อการที่ผู้ใหญ่เนี่ยแหละไปยัดใส่หัวเด็กว่าเฮ้ยใส่เสื้อผ้ามาจะเป็นการวัดฐานะ
อืม อืม
คือพูดจริงๆว่าจริงๆมันวัดฐานะกันตั้งแต่เข้าโรงเรียนไหนแล้วดีกว่า
อืม
มันไม่ใช่ว่าที่อยู่ที่เสื้อผ้าหรอก
อืม
มันมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ไปประท้วงเมื่อวันก่อนแล้วบอกว่าหนูเรียนเออหนูมีการทักษะด้านการเต้นรำอะไรหรืออะไรเก่งมากแล้วก็ทำไมมีคนถามทำไมไม่ไปเข้าโรงเรียนสาธิตปทุมวันซึ่งแม่เนี่ยจบจากโรงเรียนสาธิตปทุมวันแม่ฟังแล้วแบบโหน้ำตาจะร่วงว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างทางการทางฐานะทางสังคมกันขนาดนั้นเหรอเราเราไม่เคยคิดว่าโรงเรียนสาธิตจะเป็นโรงเรียนที่เหมือนจะไฮโซหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่การที่คนเขามองอย่างนั้นมันยิ่งเจ็บปวด
อืม ๆ แต่ว่าก่อน อย่าง อย่างเมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี้แม่ได้แบบคุยกับน้องก่อนไหมครับว่า เอ๊ะ แบบเราใส่ชุดอะไรกันมาเรียนดี หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราคุยกันตั้งแต่แรกว่าเราจะไม่ใส่ชุดนักเรียนแล้ว
อืม
ครูบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กแค่นี้เองทำไมทำไม่ได้มันเป็นเรื่องเล็กแค่นี้เองเหมือนกันที่ไม่ใส่ชุดก็ยังเรียนหนังสือได้
อืม ๆ
ใช่ไหมคะ
แสดงแสดงว่าการที่ เนี่ย ชั่วโมงแรกแล้ว ลูกก็ไม่ได้เข้าเรียนแล้ว
ไม่ได้เรียนแล้วนี่มันละเมิดแล้วนะละเมิดแล้วในขณะที่ผอ.พูดอย่างรองผอ.พูดอย่างแล้วเด็กนั่งกันเต็มห้องไม่ได้มีใครเรียนหนังสือสักคนแล้วก็มีเด็กผู้ชายผมสั้นกว่ากว่าน้องคนนี้อีกครูบอกว่าต้องไปตัดขาวสามด้านมาในปีนี้ด้วยเราก็เฮ้ยขาวสามด้านเพื่ออะไรคุณยังมีเหากันอยู่ในโรงเรียนเหรอถ้าอย่างนี้คุณต้องพัฒนาสุขสาธารณสุขแล้วเหมือนที่บอกว่าเด็กเป็นเหาก็เลยให้ตัดทั้งโรงเรียนที่ที่เขาที่น้องๆเขาพูดกันเด็กเป็นเหาก็รักษาดิ
ทั้ง ๆ ที่จ่ายค่าเทอม อืมๆ อือฮึ อืม อืม อืม
เด็กเป็นเหามาตัดผมให้คนอื่นเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
อืม
แล้วชุดนักเรียนไม่ได้ทำให้เด็กเรียนดีขึ้นไม่ได้ทำให้เด็กเป็นนายกหรือไม่ได้ถึงเป็นนายกเขาก็ไม่อยากเป็น
<chuckles>
แล้วไม่ได้ทำอ่ะนักข่าวไม่ทำไมไม่ใส่เครื่องแบบครูเองทำไมครูไม่ใส่เครื่องแบบถ้าบอกว่าที่นี้ต้องใส่เครื่องแบบอ่ะอย่างสมมติว่าจะเป็นทหารเนี้ยเครื่องแบบครูอยู่ไหนอ่ะ
อืม อื
พี่เห็นบางคนก็ไม่ได้ใส่ ก็หลายคนไม่ได้ใส่ ใส่แค่บางคนที่ อ่า วันนี้บังคับใส่ชุดเครื่องแบบอะไรเงี้ย เราทำเพื่ออะไรกันน่ะ
อืม
เราพัฒนาประเทศ คือจะบอกว่า เฮ้ย มันอิสระเสรีเกินไป เฮ้ย มันไม่ใช่หรอก เรื่องแค่เคารพสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละคนคุณยังทำไม่ได้เลย มันจะไปพัฒนาข้อไหนได้
อืม อืม
ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อแล้ววันนี้ก็คือน้องก็ไม่ได้เรียน
ยังไม่ได้เรียนค่ะ หลายคนด้วย
แล้วแล้วหลังจากนี้ล่ะคะคุณแม่
คือเมื่อกี้แม่นั่งมันไม่มีความคืบหน้าไง แค่ถามว่าหักห้าคะแนนเนี่ยจากคะแนนเต็มเท่าไหร่ คือจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยมันจะหมดแล้ว เราต้องทำอะไร เพราะมันมีพิธีกรรมที่เรียกว่าตักบาตร คือการเพิ่มคะแนนไอ้ข้อนี้แหละ เราจะทำดีทำอะไรก็ทำไปน่ะ มันก็จะมี ครูก็ตอบไม่ได้ ครูไม่รู้ไง คือครูเป็นรองผอ.ฝ่ายบุคคลนะ คุณครูต้องรู้ว่า เฮ้ยคะแนนที่จะหักมันคือเต็มเท่าไหร่ เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะ เด็กนักเรียนอย่าทำเรื่องนี้ แต่ว่ามันครูไม่รู้นี่คือจบแล้วพี่เลยบอกพอครูไม่รู้ปุ๊บพี่บอกขอไปให้อาหารแมวก่อนพี่ไม่เอาละ
อืม
นี่เรื่องนี้มันไร้สาระแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวคุณแม่ไปโรงพักกี่โมงคะ
เนี่ยเดี๋ยวไปเลยค่ะ เพราะว่าต้องมีอีกคดีหนึ่งของครูรองผอ.ที่หมิ่นประมาทแม่ด้วย เมื่อเดือนสิงหา นั่งคุยกันอยู่ดีๆ อ่านพี่คุยกันเนี่ย เนี่ยแบบประมาณหัวข้อเนี้ย อยู่ๆครูรองผอ.ถามว่า คุณแม่ไปพบแพทย์บ้างหรือเปล่าคะ
อืม
รู้สึกยังไงมั้ง พี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ พี่ก็เฉยๆ พี่ก็เก็บไว้ แต่เพื่อนพี่บอก โอ้โห ครูเกือบตกเก้าอี้แล้วล่ะ คือถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจัดการแล้วล่ะ แต่พอดีเราก็ไม่ได้เป็นผู้ใช้กำลังนะ
ขอโทษค่ะนิดนึงที่บอกว่าถ้าเกิดว่าอ่าไม่ไม่แต่งชุดนักเรียนมาแล้วแบบให้ให้ไปเรียนที่อื่นเงี้ยคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้บ้าง
ไม่แม่ไม่ยอมไง บอกว่า คือจะบอกว่าต่อให้สู้เป็นปี แล้วไม่ได้เรียนหนังสือ มันก็ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอก แต่การไม่สู้เลย แล้วยอมไปเรียนที่อื่นนี่แหละ คุณจะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกเลย นักเรียนจะไม่ได้ผุดได้เกิดเลย คือแม่ไม่ได้ คือถ้าจะบอกว่าแม่หัวรุนแรงมันไม่ใช่หรอก คือเด็กเริ่มสู้ ถ้าสู้อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วถอยเมื่อไหร่นะคะ คุณจะยิ่งโดนหนักกว่าเดิมอีก ต่อจากนี้ไปพวกผู้ใหญ่ก็จะคิดว่านี่แหละเขาชนะ มันไม่ได้เรื่องจริงๆ ทั้งที่จริงๆไม่ใช่เรื่องชนะเรื่องแพ้ มันเป็นเรื่องการยอมรับสิทธิส่วนบุคคล เขาจะเจาะคิ้วจะตัดผม เขาไม่ได้ไปตัดผมครู เพราะฉะนั้นครูต้องไม่เกี่ยว ระเบียบเขียนอยู่แล้วว่าผมเป็นเรื่องของผม มันไม่ใช่เรื่องของครูอยู่แล้ว ผมต้องไม่เลยตีนผมก็ไม่ได้เลยตีนครู แล้วครูเกี่ยวอะไร ถูกไหมคะ มันก็ต้องไม่ยุ่งกันนะ มันเรื่องส่วนตัว จะต้องดูไหม ดู ถ้าต้องดูถึงขนาดใส่กางเกงในสีอะไร อะไรอย่างเงี้ย โรงเรียนนั้น โรงเรียนในเมืองเนี่ย จะบอกว่าบางโรงเรียนก็บอกว่าเสื้อชั้นในก็ต้องห้ามสีเข้ม คือมันดึงดูดครูใช่ไหม แม้กระทั่งสสศิระพูดวันก่อนบอกว่าใส่ชุดนักเรียนมาเพื่อยั่วอารมณ์ทางเพศหรือเปล่า เฮ้ย คุณเห็นเด็กชุดชุดเด็กนักเรียนแล้วคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณไม่ปกติแล้วอะคือเนี่ยเห็นไหมมันมีทั้งความย้อนแย้งในสังคมไทยเยอะแยะมาก พี่บอกเลยว่าถ้าวันนี้นักเรียนยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ยนะ ไม่ต้องสู้แล้ว ถ้าอย่างถ้าวันนี้ยอมนะแม่จะไม่สนับสนุนอะไรอีกเลยสำหรับเด็กๆ แม่ถือว่าอันเนี้ยอ่อนเหมือนเดิม
ค่ะ
แม่จะไปสอนอไหนนะครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ โรงเรียนหอวังนะคะเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่อยู่ใน ยี่สิบสาม รายชื่อนะคะสำหรับการ ร่วมแคมเปญนะคะที่มีนักเรียนร่วมแคมเปญแต่งไปรเวทมาเรียน เริ่มวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะก็คือวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะโดยทาง ในวันนี้นะคะก็จะมีทางน้องที่แต่งไปรเวทมาเรียนแล้วก็ทางด้านผู้ปกครองนะคะที่มาส่งบุตรหลานนะคะก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทางด้านของ อาจารย์นะคะแล้วก็เป็นอ่ารองผู้อำนวยการนะคะซึ่งก็ไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้แต่เบื้องต้นก็คือ คนที่ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาเนี่ยจะต้องมีการถูกหักคะแนนนักเรียนนะคะแล้วก็ อ่าทางคุณแม่ก็ รู้สึกว่า อ่าไม่ยอมนะคะก็จะมีการ อ่าไปแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะซึ่ง เมื่อถามคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ยังคงยืนยันว่าลูกก็ อ่าสามารถควรที่จะสามารถใส่ชุดไปรเวทมาเรียนได้นะคะเพราะว่าไม่ได้มีผลกับการเรียนนะคะแต่วันเนี้ยในคาบเรียนคาบแรกของลูกก็ต้องเสียไปเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของ อ่าการแต่งกายนะคะที่ ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมานะคะไม่ได้มีการให้ใส่เอ่อไม่ได้มีการให้เข้าเรียนตามปกติเหมือนเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆนะคะอันนี้ก็เป็นการรายงานสดในช่วงเช้าของวันนี้บริเวณอ่าโรงเรียนหอวังนะคะเป็นหนึ่งในยี่สิบสามรายชื่อที่มีนักเรียนเข้าร่วมแคมเปญแต่งไปรเวทไปเรียนนะคะ